ปาดเป็นไงเป็นได้แสบบ่พ่อ
โอ้ย สุดยอด
มันได้ยังกูกินนี่
หอยเร็ว
หอย
ตำบ่หอยแล้วกูเห็นเขากำลังฮิตแหมแบบเขาสดแหม
ปาดผม
หอยจิ้มหาแล้วนะ
ฮะ
หอยจิ้มหาวะ
พูดพอดีนะ
บ่หูแล้วเอาพ่อนี่ซ่อน
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับอ๋มโอ๋โป่งเหลืองครับ
สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องวาวาช็อคโกแลตครับมื้อนี้พาอ๋มโอ๋กับพ่อมากินตำบ่หอยแครงครับ
ครับผม ครับผม
ตำซั่วหอยแครงมาแล้ว
ผมสวัสดีครับผม ครับ
นี่คำแรกเข้าประเดิมเลยครับบอกหอยครับ อื
โอ้
อ
เห็นในติ๊กต็อกก็
เลยแซ่บ
อืม
เห็นกันเขาสดเลยพี่น้อง
นี่
เออ
อืม นี่มะเขือเทศพร้อมนี่
อืม
อืมจิ้มมังพ่อ
อืม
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 ครับบ่
ยอดเลย
อืมบ่ว่าแล้ว
อืม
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 หอยหน่วยไงพี่น้อง
โอ้
มาเด้อพี่น้อง
มันสี่เนาะ
กินน้ำกันครับบักหอยแครงครับ
นี่หอยแครง
นี่ อือหือ
กินนั่งเสีย
อืม
วันนอกกินนั่งเสีย
อืม
นี่ อ้าตัว
ผักแก้มบ่
อืม
อืมผักแก้ม
กินอย่างเงี้ย
เบิ่งแล้วจัดให้อีก
อืม เดี๋ยวเนาะกินไปเรื่อยๆ
แซ่บครับ แซ่บบ่พ่อ
แซ่บครับโอ้
เอาบักเขือนำบ่
นี่แล้วแซ่บอืม
นั่นเนาะ นี่แคบหมูครับ นี่พ่อ
โอ้ หยอดแล้วครับ
นี่ซื้อแคบหมู
เบิ้งนะครับเด้อเบิ้งนะครับ
นี่ อือหือเป็นไง
อืม
คักขนาดเนาะ
อืม
ผักแก้มเฮากัดเลยเฮา นี่เป็นไงพี่น้อง
อืม
อืม
เมนูฮิตครับ เราต้องฮิตตามครับ อู้ขอบปุ่นไหม
เมนูเห็ดตอนนี้นะ ก้อยพี่
เห็นเขาเฮ็ดกันเต็มเลย
พี่เสือดิ
พี่เสื้อ เห็ดแล้ว
เจ้านี้อืม
นี่พี่น้อง
อืม
อืม
คุณไหนครับว่า
หืม
คุณไหน
อืม
สุดยอดแล้วพี่ยอด
เงินบ่
อืมเจ้าแซ่บบ่
โอ้ยขวานเจ้า
อืม
ร้านเจ้าเจ้าเจ้าข่อยก็แม่นคือกันดิ
กินบ่ปากบ่หวังอ่ะ ปุ่น
เอ้า
หอยดำ
เออ สิกินว่าลงมาเนาะวะดิเนาะ
เฮ็ดไปทัวเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
มาเด้อออย
อืม เบิ่งแน่บ่เนี่ย
มาเด้อลุงเยี่ยมมา
ป้า
ถ้ากินห้ามเอามือข้างซ้ายมากินเอามือข้างขวาข้างนั้นมีซ้อนอยู่นี่อยู่
อืม เมื่อหันให้กับญาติวะ ฮัลโหล
กินน้ำแหน่น่าจะเลย
อืม
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมครับผม
อืมอืม โอ้ย
โอ๊ย
จะเป็นอย่างดอกนั้นบ่กินกันเลยรู้เลย
มึงกี่ล่ะ
มายืนกองดากกองก้นดูพี่น้องเลย
เออ
อืม อืม
อุ้ย
อืม
เฮ้ย อุ้ยตาย
มีการมาปิวใส่ถาดอีกคือคำสั่งนี่เว้ย
เปลี่ยนนี่ยังเหรอวะ หึ เพื่อนนี่ยัง
คุ้นแล้ว
ผมด่า
โอ้ย พ่อกูว่าตรงนี้
นี่พ่อ บอกหอยนี่ อ่ะ
อืมภาพมันบ่อนภาพเนี่ยภาพมัน
แม่เนาะมักหอยเนาะ
อืม
เหนียวนี่ อืม ผักบ่
อืม
โอ้ตาปีกนกอีก
นังอีกเนาะเนาะ
ผักบ่เนี่ย
หึ
ติดปากก่อนเอาละเอากระดาษทิชชู่เส้นนี้พ่อ
โอ้ยเฮ็ดบาปแล้วหลายว่าอะไร
อืม
ฉันก็ได้ใจ
อืม
<laughs> นอกเกินอ้ายเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวไว้เบิ่ง
ไม่แม่นเนาะ
เอาเมื่อกิน น้ำกัน
อืม
ไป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 
เอาไปฉายให้หนาจริง
เฮ้ยเก่งมาก
ฮะ
ตอนนี้นะ
โอ้สายหลุดไม่ตัวเนี่ย
เก่งไหม
อืม
ป้าเจ้อ
ยืนหุ่นเนี่ยพร้อมตัวนี้
เอาพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวอยากจะข่อยพ่อไปหายไร
มื้อนี้กับพ่อสำนีแหละครับ ว่าจะอะไรบ่สุภาพขอโทษขอไปครับ อย่าให้ว่าว่าเฮ็ดกิมหยังกับพ่อกับทีมงานบ้านบัวเนาะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
คอมเมนต์มาแต่ลางคลิปครับมื้อนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ
ครับผ
ครับ
ม